มาถึงเรื่องปลาปักกระเป้าครับท่านผู้ชมครับอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้าก็คือเหตุการณ์ที่ชาวบ้านหัวเรือที่วาปีปทุมมหาสารคาม ไปกินปลาปักเป้าที่หาได้จากลำน้ำเสียว ลำน้ำเสียวนี่ถือเป็นแหล่งน้ำสำคัญในภาคอีสานนะครับ คุณบุญมาจูมเกตอายุ 64 ปีเอา ปลาปักกระเป้าน้ำจืดซึ่งไปขอแบ่งปันมาจากชาวประมงเพื่อนบ้าน เอามาต้มใส่ใบกับมะขามอ่อน แล้วรับประทานเป็นอาหารเย็นแล้วก็เสียชีวิต ล่าสุดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่าเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งชื่อชาญวิทย์บุญสอนอายุ 60 ปี แบ่งปลาปักกระเป้าน้ำจืดไปหมกใบตองรับประทาน เกิดอาการปากชาลิ้นชาแขนขาอ่อนแรงต้องส่งโรงพยาบาลมหาสารคามและเสียชีวิตในที่สุดไปอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สอง ต้องแสดงความเสียใจด้วย เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเหตุเกิดที่วาปีปทุมที่มหาสารคามอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะฮะ โอ้โหนี่ปลาปักกระเป้าน้ำจืดนะครับท่านผู้ชมครับเคยมีประเด็นที่ให้พูดจากันมากมายเรื่องปลากระเป้าน้ำเค็มอย่างที่เราทราบกัน
ค่ะ
แต่นี่น้ำจืดตัวน้อยๆนี่แหละ ภรรยาของผู้ตายรายแรกเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ซึ่งเอาปลากระเป้ามาต้มใบมะขาม แล้วก็เสียชีวิต เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ายังไง
บอกว่าเหตุเกิดตอนช่วงเย็นของวันที่ 21 ค่ะคือสามีเนี่ยไปขอแบ่งปลาปักกระเป้าจากเพื่อนบ้านนะคะที่ไปวางตาข่ายหาปลาในลำห้วยเสียวน้ำหนักประมาณสัก1 กิโลกรัมที่ไปขอปันมาแล้วก็เอามาต้มใส่ใบมะขามอ่อนต้มทั้งตัวนะคะคือไม่ได้ผ่าล้างเครื่องใน ก็ไม่ได้กินด้วยในส่วนของภรรยาเพราะว่าภรรยาบอกไม่ชอบแล้วก็ห้ามไม่ให้สามีกินเหมือนกันนะคะแต่ว่าปรากฏสามีไม่เชื่อปรากฏทานอิ่มไปสักพักหนึ่งต้มปลาที่เหลือเอาไปเททิ้งให้ไก่กินปรากฏว่าระยะเวลาไม่กี่นาทีไก่มีอาการเสื่องซึมแล้วก็ตายลงรวมทั้งหมด11ตัวมีแมวอีกตัวหนึ่งที่มากินก็ปรากฏว่าแมวก็ตายตามไปด้วยนะคะขณะที่สามีเนี่ยก็มาบอกภรรยาบอกไม่รู้มันเป็นอะไรมันชาๆที่ปากแล้วก็หมดแรงจากนั้นอาเจียนอย่างหนักหายใจหอบสุดท้ายช็อกหมดสตินำส่งโรงพยาบาลเสียชีวิต
ขณะที่นายน้อยเนตรคำอายุ 75 ปีซึ่งเป็นผู้ลงวางข่ายในลำห้วยเสียวซึ่งได้ปลามาพอสมควร คุณลุงน้อยเนี่ยบอกว่าได้ปลาตะเพียนปลากาส่วนปลาปักกระเป้าเนี่ยติดข่ายมาหลายกิโล กำลังจะเอาไปทิ้งแต่เพื่อนบ้านที่ตายและบาดเจ็บมาขอไปกินตนก็ห้ามไม่อยู่ ความจริงก็เคยได้ยินข่าวว่ามีคนกินแล้วเกิดอาการเมาแล้วก็อาเจียนแต่ก็ไม่เคยเห็นว่ากินแล้วตายสักทีเพราะที่ผ่านมาชาวบ้านก็เคยจับมากิน ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะอย่างที่เราบอกไปนะครับ นอกจากท่านแรกที่ต้มใบมะขามเสียชีวิต ท่านต่อมาที่เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือคุณชาลิตบุญสอนอายุ 60 ปีเอาปลากระเป้าเนี่ยมาบกใบตอง เกิดอาการแบบเดียวกันคือปากชาลิ้นชาแขนขาอ่อนแรง เข้า ICU โรงพยาบาลมหาสารคาม และช่วงสายเมื่อวานนี้คุณลุงชาลิตก็เสียชีวิต ซึ่งสาเหตุก็ได้รับสารพิษจากการบริโภคปลาปักกระเป้าเข้าไป หลังเกิดเหตุการณ์ เสียชีวิต2 ศพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นายอำเภอวาปีปทุมนายอำเภอการศรีบุญลือ พร้อมสาธารณสุขอำเภอวาปีปทุมโรงพยาบาลวาปีปทุมผู้นำชุมชนและก็ประมงอำเภอวาปีปทุมและก็รวมถึงตำรวจ ก็ร่วมกันลงพื้นที่ พร้อมประชุมชาวบ้านทันทีนะครับเตือนเลยเนี่ยน้องไบรท์
ห้ามชาวบ้านนำปลาปักกระเป้าที่จับได้ในลำน้ำเสียวมากินอย่างเด็ดขาดค่ะ โดยทางอำเภอวาปีปทุมจะทำหนังสือสั่งการแจกจ่ายไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะคะ ต้องช่วยกันประกาศให้ชาวบ้านรับทราบค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ประมงก็ได้นำปลาปักกระเป้าส่งผ่าพิสูจน์นะคะ
ฟังเสียงนายอำเภอนะฮะ
มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เขากินด้วยนะว่ากินมากกินน้อยเท่าไหร่คือทุกตัวมันจะมีพิษทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ อายุภูมิต้านทานอะไรของคนที่กินด้วยพิษส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเครื่องในปลานะครับอยู่ในตับนะฮะส่วนใหญ่จะตับเพราะในตับมันจะใหญ่นะไม่ว่าจะกินสุกหรือว่ากินดิบอะไรก็ตามคือ ถือว่าเป็นปลามีพิษก็แล้วกันนะอย่ารับประทาน
ความจริงข้อมูลพื้นฐานนะครับแต่ชาวบ้านบางส่วนอาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะหนัก
ค่ะ
เพราะเห็นว่ามันตัวเล็กหรืออย่างไร เราทราบกันนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานเพราะเคยเป็นประเด็นข่าวและนำเสนอกันอย่างใหญ่โต กรณีปลาปักกระเป้าเนี่ยพิษมันมีอยู่แทบจะทุกส่วนแหละหนังยังมีเลยเนื้อเยื่อยังมีแต่ที่มีพิษมากๆก็อยู่ในเครื่องใน
ตับ
พวกตับแล้วก็ไข่
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นปริมาณมากก็มีความเสี่ยงข้อหนึ่ง บวกกับอีกข้อหนึ่งก็คือภูมิต้านทานของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ใช่อายุด้วยนะคะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลพื้นฐานไม่ต้องไปอธิบายขยายความกันเยอะ แต่อย่างที่บอกเนี่ยนะครับก็ต้องลงพื้นที่แจ้งกับชาวบ้าน ซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขนิเทศของ ที่นั่นเนี่ยนะฮะ คุณหมออิทธิพลสูงแข็งบอกนะครับว่าปลาปักเป้าเนี่ยมันพบได้ทุกพื้นที่และทุกชนิดก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันมีพิษ
ไม่ควรเอามาบริโภคนะคะ
พิษก็จะอยู่ในไข่ในตับแล้วก็เครื่องในมากที่สุด
ใช่
กรณีทั้งสองคน เข้าใจว่าคงทานเยอะจนได้รับสารพิษเป็นจำนวนมากเนี่ยน้องไบรท์
ใช่คือสารพิษเข้าไปปริมาณมากเนื่องจากทานเยอะประกอบกับมีอายุมากด้วยแล้วก็มีการดื่มสุราด้วยสุราก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พิษนั้นกระจายอย่างรวดเร็วนะคะเวลาพิษมันกระจายเนี่ยมันจะกระจายไปที่ระบบประสาทแขนขาปากแล้วก็อวัยวะต่างๆแขนขาก็จะมีอาการอ่อนแรงระบบสั่งการอัตโนมัติในร่างกายจะเปลี่ยนไปหัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ถ้าได้รับสารพิษจากปลาปักกระเป้าควรทำให้อาหารออกจากร่างกายให้เร็วที่สุด
คือทำให้อาเจียนเลยแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะคะ
อย่างที่บอกบางคนอาจจะไม่เป็นเพราะทานน้อยปริมาณน้อยกับภูมิต้านทานหรืออายุ
ค่ะ
แต่บางคนถึงแม้จะน้อยก็อาจจะเป็นอะไรได้ ก็แล้วแต่แต่ละคนและก็ปริมาณของพิษฟังเสียงดูนะฮะ
เป็นการสะสมสารพิษในตัว ภายในมันนะเครื่องในหรือก็ในไข่ในลำไส้ ในผิวหนังนะ เวลาคนทานนี่หมายว่าต้องมีความเชี่ยวชาญในการ ก็เรียกอะไรชำแหละไม่ให้มันติดส่วนเครื่องของเครื่องในนะของไข่พวกนี้มันจะสะสมพิษพวกนี้ ถ้ากินตัวเนื้ออย่างเดียวไม่ปัญหาแต่ส่วนใหญ่เรากินไม่รู้เรื่องหรอกว่า พิษมากหรือน้อยขึ้นอยู่การสะสมของพิษในธรรมชาตินะบางแหล่งกินได้บางแหล่งกินไม่ได้สรุปแล้วนี่ก็ไม่ควรกินเลยนะ เพราะว่าพิษตัวนี้มันจะไม่สลายตัว ความร้อนสัก170ยังไม่ตายเลย10 นาที
170 องศายังไม่ตายอ่ะปกติน้ำเดือดคือ100 องศา
อืม
ไม่ใช่ปลานะฮะปลาตายแต่พิษยังไม่ตาย
ใช่
ขณะที่เมื่อสักครู่ก็คือคุณหมอมารุตทรัพย์สุขสำราญผู้อำนวยการสถานีวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดมหาสารคามซึ่งก็อย่างที่เราบอก มีทั้งน้ำจืดทั้งน้ำเค็มอย่างน้องไบร์ท
ทุกชนิดมีพิษเหมือนกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไม่ควรนำมารับประทานค่ะ
ผมไปทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เวลาเขาจะทานปลาปักกระเป้าญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ
อืม
เชฟเนี่ยต้องเอาใบประกาศมาให้พี่ดูนะ
ค่ะ
ฮะส่งมานี่เป็นใบประกาศถ้าเชฟคนนี้ไม่อยู่ถึงร้านนั้นจะมีปลากระเป้า ก็ขายไม่ได้
คือต้องเชี่ยวชาญจริงๆนะสำหรับคนทำเนี่ย
ถูกต้อง แล้วเขาแร่ให้ทานกันเนี่ยซึ่งบอกกันตรงๆนะ พี่ก็ไม่ทาน
อืม
ทำไมต้องเอาชีวิตเราไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นอันนี้คิดเป็นการส่วนตัวนะฮะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นของดีเลย
ค่ะ
เชฟที่มีใบประกาศที่จะแล่ปลาปักกระเป้าได้เนี่ยน้องไบรท์
อืมอืม
นะฮะคือทานเข้าไปเดี๋ยวก็จะเกิดถึงไม่มีอะไรเกิดอุปทานเอชาหรือเปล่าอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่
อ่ะ แต่นี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านและก็น่าจะเป็นประเด็นที่จะทำให้บอกกล่าวกันต่อไปในพื้นที่หลายพื้นที่เพราะมีอยู่ทั่วไป
ใช่ทั้งน้ำจืดทั้งน้ำเค็มด้วยนะคะ
เราอาจจะไม่ค่อยเคยพูดถึงน้ำจืดอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะตัวน้อยๆเนี่ยน้องไบร์ท
พิษมีพิษ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ 7:04 น.